สวัสดีค่ะ พบกับนุ่นนะคะ และวันนี้นุ่นมีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวอัปเดตให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Nun Wadee Channel นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นช่องที่นุ่น จะมานำเสนอนะคะ รถยนต์มือสองซึ่งบอกเลยว่าแต่ละคันที่นำมารีวิวรถสวยทุกคันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะนุ่นมาพร้อมกับตัวรถคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota Vios นั่นเอง 1.5 ตัว G นะคะคันนี้ได้เป็นปี 2013 นะคะ ตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้ตัวท็อปได้โฉมเจนที่ 2 ด้วยนะคะ ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะนุ่นก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแล้วก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง มาเดี๋ยวนุ่นพาเดินดูรอบตัวรถก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับ Vios โฉมนี้นะคะ เป็นโฉมเจนที่ 2 นั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นโฉมหน้ายิ้มนั่นเองนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีในส่วนของโลโก้แบรนด์หลัก ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นั่นเองสำหรับ Toyota นะคะ มีศูนย์ให้บริการอยู่ทั่วประเทศเลย อะไหล่ไม่จุกจิก เครื่องอึดถึกและทนเป็นอย่างมากเลยนะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นของโฉมนี้จะอยู่ที่กระจังด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นในลักษณะของปากยิ้มแบบนี้นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโฉมเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ถัดมาในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ 2กไก่ดชดา 6275 กรุงเทพมหานคร คุณลูกค้าจะได้หมายเลขทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ โดยไม่มีการเปลี่ยนป้ายใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ ต่อมาในส่วนของชุดโคมไฟด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นชุดโคมไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในชุดโคมไฟด้วยนะคะ ก็อันนี้คือเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ ก็หลังจากปรับสภาพเสร็จนะคะ เราจะต้องมีการขัดโคมไฟให้กับคุณลูกค้านะคะ จะต้องได้ชุดโคมไฟที่ใสใหม่วิ้งด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งตัวนี้มีติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้เป็นปกติเลย เท่านั้นยังไม่พอนะคะคันนี้เนี่ยมีการติดตั้งสเกิร์ตด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ เห็นไหมถือว่าเป็นสเกิร์ตที่ค่อนข้างเข้ากับตัวรถคันนี้เป็นอย่างมากเลยนะคะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวล้อกันนะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวล้อแม็กด้วยนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้แถมแม็กตัวนี้ไปให้เลยนะคะสำหรับขนาดของแม็กนะคะ ตัวนี้ได้แม็กขนาด 15 นิ้วเป็นล้อแม็ก 4 รูนะคะ ก็การเลือกแม็กของเขาก็ค่อนข้างเข้ากับตัวรถเลยนะคะ และในส่วนของตัวยางนะคะ มาพร้อมกับตัวยางดันลอปทั้ง 4 เส้นเลยนะคะและในส่วนของตัวยางเนี่ยได้ยางสัปดาห์ที่ 45 ปี 2016 อันนี้ทางเราจะทำการดูแลแล้วก็เปลี่ยนยางให้กับคุณลูกค้านะคะ สำหรับตัวซุ้มล้อนะคะ เห็นไหมคะว่าน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบโครงสร้างเดิมทั้งหมดเราการันตีเรื่องโครงสร้างแน่นอนอยู่แล้วนะคะ สบายใจได้เลย ด้านข้างนะคะ ก็มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างมาให้ด้วยนะคะไว้ง่ายเลยคันนี้คือให้สเกิร์ตรอบคันไปเลยนะคะ ที่ด้านแก้มของตัวรถนะคะ จะมีในส่วนของตัวอักษรโครเมียมติดไว้นะคะ จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นั่นเอง มาพร้อมกับกระจกมองข้างนะคะ ที่พับหูกระจกด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็การปรับกระจกด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวติดตั้งมาที่หูของกระจกมองข้างด้วยนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบนะคะ ที่เป็นสีบรอนซ์เงินสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ ถือว่าขนาดความหนาของฟิล์มกำลังดีเลยนะกระจกทุกบานจะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่ากระจกเดิมๆเลยนะคะ ไม่เคยแตกหรือว่าเปลี่ยนมาก่อน มาพร้อมกับสัญญาณการขโมยนะคะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกัน และในส่วนของมือเปิดประตูด้านนอกนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ทั้ง4บานสำหรับเชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเบนซินล้วนนะคะ ไม่เคยผ่านการติดตั้งแก๊สมาก่อนเลย เชื้อเพลิงที่ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันเบนซินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สโซฮอล์91 แก๊สโซฮอล์95 ตัวนี้รองรับ E20 ด้วยนะคะ และด้วยกับสีของตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ถือว่าเป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย และที่สำคัญดูใหม่อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายของเขานะคะ ได้ชุดโคมไฟท้ายที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีทั้งไฟเบรก ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟถอยอยู่ในชุดโคมไฟเดียวกันเลยนะคะ มีตัวอักษรโครเมียมติดไว้ที่ด้านท้ายจะเป็นในส่วนรุ่นของเขานะคะ นั่นก็คือ Vios นั่นเอง มาพร้อมกับโลโก้แบรนด์หลักอยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Toyota นะคะ และรุ่นย่อยของตัวรถคันนี้นั่นก็คือตัว G นั่นเองนะคะ คิ้วฝากระโปรงด้านท้ายอันนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ในส่วนของหมายเลขทะเบียนนะคะ ตัวนี้มีอยู่นะคะ แต่ว่าทางเราก็คือได้ทำการถอดออกเพื่อที่จะใส่กรอบของป้ายเพชรยนต์นั่นเอง ด้านล่างก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตด้านท้ายด้วยนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมที่มุมด้านล่างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอจะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้านท้ายที่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะคะต่อมาเดี๋ยวนุ่นจะเปิดให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระของตัวรถคันนี้นะคะ ซึ่งสามารถใช้กุญแจเปิดจากด้านท้ายได้เลย หรือว่าจะเปิดจากภายในตัวรถก็ได้นะคะ มาเรามาดูในส่วนของภายในกันนะคะ ก็อันนี้ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างปรับสภาพเลยนะคะเพิ่งขับมาถึงแล้วก็โดนฝนด้วยนะคะ รีบรีวิวให้ก่อนเลยนะ ห้องเก็บสัมภาระก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะจริงๆนะคะ อันนี้นุ่นบอกเลยว่าเดี๋ยวหลังปรับสภาพเสร็จจะมารีวิวให้ชมกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ว่าจะสวยมากแค่ไหน ด้านล่างก็จะมีในส่วนของยางอะไหล่สำรองนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงเป็นอุปกรณ์ที่มีไว้ติดรถนะคะ ปกติแล้วเนี่ยตัวแม่แรงจะอยู่ใต้เบาะฝั่งข้างคนขับนะคะให้ดูในส่วนของตัวโครงสร้างกันเนาะ ในส่วนของตัวโครงสร้างนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวนะคะ ก็สีเสมอกันทั้งหมดเลยนะคะ เม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบ อันนี้เราการันตีเรื่องโครงสร้างนะ เปิดให้ดูกันอีกหนึ่งข้างนะคะ มาดูกันอีกหนึ่งฝั่งนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวตรงนี้ก็สีเสมอกันทั้งหมดนะคะ โครงสร้างเดิมเม็ดอาร์ตทุกจุดอยู่ครบนะคะ ไม่ต้องห่วงรถจมน้ำหรือว่าน้ำท่วมมาก่อนนะคะ นี่กล้าเปิดให้เห็นกันชัดๆกันไปเลยนะคะว่าไม่มีโดนชนท้ายมา สำหรับน็อตฝากระโปรงด้านท้ายนะคะน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเลยนะคะทั้งสองฝั่งให้ดูชัดๆใกล้ๆเลยนะคะเห็นไหมน็อตสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับก็แปลว่าด้านท้ายเนี่ยไม่โดนชนมาไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าถอดไปทำสีนะคะซีลยางนะคะเห็นไหมสามารถใช้เล็บจิกลงนะคะแปลว่ายังดียังนิ่มอยู่เลยเนาะเห็นไหมคะโครงสร้างที่มาจากโรงงานนะคะอันนี้นี่เป็นรอยเปื้อนน้ำนะคะเห็นไหมขอบยางห้องเก็บสัมภาระไม่มีรอยฉีกค่ะสภาพดีใหม่มากๆเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวต่อมานะคะนุ่นจะให้ดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันต่อเลยนะคะ นี่สำหรับแผงประตูด้านในนะคะจะเป็นแบบสีดำนะคะแล้วก็จะตกแต่งด้วยเมทัลลิกสีเทาแบบนี้เลยนะคะมือเปิดประตูด้านในทำมาจากโครเมียมนะคะแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยมาพร้อมกับตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็กระจกทั้ง4บานปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นออโต้สำหรับผู้ขับขี่นั่นเองด้านล่างก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะมาต่อกันที่ภายในนะคะตรงนี้สามารถกดลงได้เลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนั่นเองนะคะก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่พับหูกระจกมองข้างนะคะแล้วก็ปรับกระจกมองข้างเป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดควบคุมจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะมาพร้อมกับแอร์แบ็กจำนวน1คู่หน้านะคะ ให้ดูในส่วนของตัวเลขไมล์นะคะสำหรับตัวเรือนไมล์ของโฉมนี้เนี่ยจะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางนะคะคันนี้รถปี 2013 นะคะเลขไมล์อยู่ที่ 150,084 กิโลนะคะถือว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อเฉลี่ยกับอายุของจอรถนะคะสำหรับตัวคอนโซลกลางนะคะจะมีในส่วนของตัวเครื่องเสียง CD ซึ่งตัวนี้เป็นเครื่องเสียงที่มาจากโรงงานนะคะฟัง CD วิทยุ FM AM ได้นะคะเดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดเลยมาพร้อมกับระบบแอร์อนาล็อกนะคะปรับความแรงพัดลมความเย็นอุณหภูมิได้ตามใจชอบเลยและสำหรับตัวเกียร์เองนะคะก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้ที่เป็นในลักษณะของขั้นบันไดนะคะเท่านั้นยังไม่พอเจ้าของคนเก่าเขาได้มีการติดตั้งพรมกระดุมไว้ทั้งคันเลยนะคะ สำหรับตัวเบาะนะคะจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะซึ่งเป็นเบาะที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายมากๆเลยนะคะสภาพเบาะคือรอยช้ำน้อยนะคะถือว่าเจ้าของคนเก่าเขาดูแลดีมากเลยเนาะคันนี้นะคะจะมีแอร์แบ็กจำนวน1คู่หน้านะคะ ต่อกันในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็อาจจะสกปรกบ้างเล็กน้อยนะคะนุ่นรีวิวให้เห็นแบบสดๆไปเลยนะคะว่ารถเข้าใหม่ที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะอันนี้ก็คือสามารถดึงตรงกลางออกมาได้นะคะก็จะเป็นในส่วนของพนักวางแขนหรือว่าวางของตรงนี้ได้ด้วยนะคะแต่ถ้าเราไม่ใช้ก็พับขึ้นไปได้เลยนะของเขาเนี่ยมีสายเบลให้3เส้นก็แปลว่าออกแบบมาสำหรับผู้โดยสาร3ท่านนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันมีพรมกระดุมรองเท้าให้ทั้งคันเลยนะคะพื้นที่ค่อนข้างกว้างนั่งเหยียดเท้าได้สบายนะคะเพดานด้านบนสะอาดนะคะไม่มีรอยขีดขูดหรือว่าเป็นขุยเลยนะคะ นุ่นจะดึงให้ดูในส่วนของตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมก็จะได้เห็นในส่วนของตัวสีรถนะคะเป็นสีเดิมโครงสร้างเดิมเป็นอาร์ตกลมๆนะคะโครงสร้างเดิมทั้งหมดอยู่ครบเลยนะคะสบายใจได้เลยนี่อันนี้คือเราคัดสรรเรื่องโครงสร้างของตัวรถมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ สุดท้ายเลยนะที่จะพาไปดูเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของ โครงสร้างด้านหน้านะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะแล้วก็มาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะของตัวรถคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ VVTi ขนาด 1,500 ซีซีนะคะก็ตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจากเครื่องยนต์เลยนะคะได้เป็นเครื่องยนต์ตัว 1NZ นะคะอันนี้เรารับประกันเลยนะคะว่าไม่มีการตัดต่อเปลี่ยนเครื่องหรือว่ายกเครื่องแต่อย่างใดนะคะก็สามารถตรวจสอบหมายเลขเครื่องยนต์ได้เลยนะคะตรงกับสำเนาเล่มทุกตัวอักษรน็อตฝากระโปรงสีเดิมไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คเห็นไหมคะสภาพดีสมบูรณ์น็อตแก้มด้านซ้ายสีเดิมนะคะตัวคานเดิมทั้งหมดเลยนะคะเห็นไหมมาจนถึงตัวคานด้านหน้าคานด้านหน้าเดิมๆตรงๆนะคะอันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าจะต้องไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนี่จะเป็นในส่วนของตัวคานด้านขวาน็อตฝั่งแก้มด้านขวาก็สีเดิมเม็ดอาร์ตที่เบ้าโช้คฝั่งด้านขวาเห็นไหมคะสภาพดีสมบูรณ์แล้วก็น็อตแก้มฝั่งด้านขวา น็อตฝากระโปรงฝั่งนี้ก็ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขยับเช่นเดียวกันแผ่นกันความร้อนนะคะที่ติดอยู่กับฝากระโปรงน็อตกิ๊บทุกตัวอยู่ครบสภาพดีสมบูรณ์นะคะสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานสติกเกอร์มอก.แล้วก็สติกเกอร์สี3จุดอยู่ครบเลยฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานจะต้องมีในส่วนของสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้นะคะเพื่อบ่งบอกว่าของแท้ที่มาจากโรงงานอันนี้เรารับประกันเรื่องโครงสร้างเลยนะคะว่าไม่มีชนหนักตัดต่อเครื่องยนต์พลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ 1.5 ตัว G นะคะ ปี 2013 ตั้งขายอยู่ที่ 289,000 บาทสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถติดต่อนุ่นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 084-004-2099 นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด และก็รับชมคลิปถัดไปนั่นเอง วันนี้นุ่นต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ